ช่องยี่สิบพืชเศรษฐกิจ ของกระบี่มีอยู่สี่ชนิด ที่กล่าวขาน ยางพารามะม่วงหิมพานต์ประชาชนชาวบ้านเพาะปลูกกัน นอกจากนี้ยังมี พวกมะพร้าวทำอาหารหวานข้าวต่างจัดสรร รวมไปถึงการปลูก ปาล์มน้ำมันเป็นพืชพันธุ์ที่สร้างค่าราคาคน ยี่สิบเอ็ดการท่องเที่ยวกับกระบี่ประวัติศาสตร์มากมี ทุกแห่งหน ได้ขุดพบซึ่งโครงกระดูกคนที่ตำบลทับปริก หลังโรงเรียน แสดงถึงวิถีและชีวิต ของแนวคิดคนโบราณผ่านภาพเขียน บ่งบอกถึงวัฒนธรรมนำหมุนเวียนจากความชื่อเขียดเขียนเปลี่ยนแนวทาง ยี่สิบสองการขนส่งกับกระบี่การันตีพัฒนามาก่อสร้าง ถ้าเทียบเรือเล็กใหญ่ในเส้นทางอยู่ระหว่างคลองจิหลาด พาดผ่านมา เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ชาวกระบี่มีการสร้างมารีนา สร้างถนนเซาเทิร์นขมานาสนามบินเกิดมายังยืนนาน ยี่สิบสามกระบี่กับการศึกษาได้มีการพัฒนา พาบุตรหลาน เมื่อสมัยพระยากิจปีจารย์ได้มีการตั้งโรงเรียนเพียรวิชา หนึ่งโรงเรียนปากน้ำให้ยำคิดเปลี่ยนมาเป็นอุตรกิจ ให้ชื่อว่า สองโรงเรียนอำมาตย์ เกิดขึ้นมาจากพระยาอิสราในยุคนั้น ยี่สิบสี่กระบี่กับศาสนามีประชาพ้องชนคนยึดมั่น ทั้งไทยพุทธมุสลิมแตกต่างกันรวมคริสต์นั้นสั้นสัมพันธ์สามัคคี จึงได้สร้างสถานที่ต่างๆเป็นศูนย์กลางเคารพนบวิธี เพื่อประกอบพิธีกรรมทำความดีประชาชีมีสมัคร รองรักกัน ยี่สิบห้าภัยพิบัติกับกระบี่เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพาโศกสัน เกิดพายุแฮเรียต ถล่มพลันบ้านเรือนนั้นพังทลาย สลายไป ยี่สิบหกธันวาพาสูญเสียที่อินโดนีเซีย แผ่นดินไหว ก็ให้เกิดสึนามิถล่มไทยรวมถึงเกาะน้อยใหญ่ในบุรี ยี่สิบหกกระบี่ประติมากรรมคุณค่าล้ำเล่าเรื่องเรื่องวิธี ประวัติศาสตร์ช้างเอกคู่บารมีสุขฤดีถวยราช ชาติภูมิใจ มีมนุษย์โบราณเล่าขานกล่าวถึงเรื่องเราแต่ละยุค ทุกสมัย ทั้งปูดำนกอินทรีต่างกันไปประติมากรรมสร้างไว้ให้ตรึงตรา ยี่สิบเจ็ดอนาคต ในกระบี่วิสัยทัศน์นับทวีพี่เลอคา ชาวกระบี่เกิดการพัฒนาศิลปะล้ำค่า สารพัน เมืองกระบี่ต้องเป็นเมืองเปรื่องสะอาดต้องสามารถช่วยเหลือเกื้อสร้างสรรค์ ความปลอดภัยเป็นหนึ่งในอันดามันกระบี่นั้นต้องเป็นเมือง เรื่องวิไล ยี่สิบแปดกระบี่กับ ประชาชนเปิดโอกาสให้คน ได้แก้ไข แสดงความคิดเห็น ขัดข้องใจเป็นแนวทางวางไว้ พัฒนา ทั้งภาครัฐเอกชนคนทุกหมู่ต่างรวมอยู่ช่วยกันแก้ปัญหา เพื่อกระบี่ได้วิวัฒน์ วัฒนาชาวประชามีสุข ทุกคืนวัน